ชมต่อไปนี้เป็นรูปที่เขียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนั้นผมไปหัดวาดรูปใหม่ อยู่ที่ภูล้อมข้าว คุณภูลศักดิ์กลางทองเพื่อนกันเป็นป่าไม้ เขาเสียชีวิตไปแล้ว ผมก็ไปอยู่ในกระท่อมหิน แล้วผมคิดในใจว่า ถ้าหากเราจะวาดมังกรเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นมีคนส่งรูปมังกรวาดด้วย แปรง หรือพู่กันอันเดียว วาดไปเลยนะครับ เป็นรูปขึ้นมาเลย แต่ผมไม่ได้เรียนวาดรูปมาโดยตรง ไม่ได้เคยเข้าโรงเรียนศิลปะ ผมก็เลยเอาแปรงมาหนึ่งแปรงประมาณสามนิ้ว แล้วผมก็ใส่สีลงไป สามสีพร้อมกันนะครับ มีสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วผมก็ลาก ทันทีเลยนะครับ กั้นใจหนึ่งแล้วตวัดเลยเสร็จ ส่วนอันนี้ผมก็ใส่สีเข้าไปในแปรงนั่นแหละ แล้วก็วาดขึ้นมาเป็นหัว แล้วเป็นเขี้ยว แล้วก็มีตุ่มสามตุ่ม มีหนวด มีเขา มีคนถามว่ารูปนี้ชื่ออะไร ผมให้คนทายมาหลายปีตอบไม่ได้ รูปนี้ได้ตั้งชื่อว่า มังแมงขาบ มังมาจากคำว่ามังกร เพราะมังกรมีหนวด แมงก็คือ แมงป่อง ผมใส่เขี้ยวแมงป่อง และก็ใส่ขาบก็คือตะขาบ เพราะฉะนั้นรูปนี้ มี สัตว์ที่เป็น สัตว์ป้องกันภัยให้เราอยู่สามตัว คือมังกร แมงป่อง ตะขาบ สามจุดนี้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วน ที่เป็น อันนี้คือยันนะ อะ มะตะ เป็นยันประจำตัวฤาษีเอกอมตะ ส่วนลายเซ็นนี้คือ พระ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาล สามโลกอยู่ในสัญลักษณ์ของลายเซ็นนี้ ส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตรงนี้คือพระนิพพาน ผู้บรรลุธรรม ส่วนที่เห็นลายสีแดงสีเขียวอยู่พื้นหลังนี้ พัดไปพัดมา คืออารมณ์กิเลสของมนุษย์ ที่อยู่ในใจของมนุษย์คนอื่น และอยู่ในใจของตัวเรา ถ้าหากเราทิ้งอารมณ์ต่างๆ แล้วเรามาเร่งปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตัวเราคือแมงมังแมงขาบ แล้วเรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่นานจิตของเราจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ถามว่าผมเป็นหรือยังผมไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ผมสื่อ หนทางของการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนาเผยแผ่พุทธศาสนาด้วยงานศิลปะส่วนจะไปตรงกับวิธีคิดของท่านอื่นหรือไม่ตรง ไม่เป็นไรเพราะทุกคนมีแนวทางของตัวเอง พระพุทธศาสนาศิลปะ เป็นหนทางคู่ขนานกันไปธรรมะกับธรรมชาติศิลปะเป็นหนทางคู่ขนานกันไปแต่ใครจะพบตัวเองก่อนใครพบตัวเอง ไวเท่าไหร่ก็จะมีงานศิลปะหรือมีธรรมะแสดงออกมาแต่เป้าหมายอันเดียวกันคือพระนิพพาน ขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจมีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทองสุขภาพอนามัยชื่อเสียงลาภยศสมบูรณ์ในวิถีของความเป็นมนุษย์และ ถ้าหากบารมีเต็มขอให้สมบูรณ์ไปสู่เมืองแก้วพระนิพพานทุกท่าน